ท้าวเวสสุวรรณ เทพผู้ยิ่งใหญ่ในจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวกุเวร หรือท้าวเวสสุวรรณนั้น ยังมีชื่ออีกหลายชื่อ เช่นธนบดี หมายถึงผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ ทเนศวร หมายถึงผู้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ อิจฉาวสุ หมายถึงมั่งมีได้ตามใจ ยักขราช หมายถึงเจ้าแห่งยักษ์ มายุราช หมายถึงเป็นเจ้าแห่งกินนร ลากสเสน หมายถึงผู้เป็นใหญ่ในพวกลากสด ในพระสูตรที่ชื่อว่า อาตานาติยะ กล่าวว่า ท้าวกุเวร ตั้งเมืองอยู่ในอากาศ ข้างทิศที่อุตรกุลุทวีป คือทิศเหนือ และเขาพระสุเมน ย่อสุทัศน์ ตั้งอยู่มีราชธานีสองชื่อ คืออาลกะมันทา และวิสานา มีนครอีก8พระนคร ในทางพระพุทธศาสนา ได้กล่าวถึงอดีตชาติของท้าวกุเวร ในพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ปาติกวรรค เล่ม3ภาค2ว่า ในสมัยที่โลกว่าง จากพระพุทธศาสนา ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นนั้น มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง นามว่ากุเวร เป็นคนใจดีมีเมตตากรุณา ประกอบสัมมาชีพ ด้วยการทำไร่อ้อย นำต้นอ้อย ตัดใส่ลงไปในหีบยนต์ แล้วบีบน้ำอ้อยขายเลี้ยงชีวิตตน และบุตรภรรยา ต่อมากิจการเจริญขึ้น จนเป็นเจ้าของหีบยนต์ สำหรับบีบน้ำอ้อยถึง7เครื่อง จึงสร้างที่พักสำหรับคนเดินทาง และบริจาคน้ำอ้อยจากหีบยนต์เครื่องหนึ่ง ซึ่งมีปริมาณน้ำอ้อยมากกว่าหีบยนต์เครื่องอื่นๆให้เป็นทาน แก่คนเดินผ่านไปผ่านมา ตลอดจนอายุไข ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่บริจาคน้ำอ้อยให้เป็นทานนั้น ทำให้กุเวร ได้ไปอุบัติเป็นเทพบุตร บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีนามว่า กุเวนเทพบุตร ต่อมา กุเวนเทพบุตร ได้เทวาภิเษกเป็นผู้ปกครองดูแล พระนครด้านทิศเหนือ จึงได้มีพระนามว่า ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณ เทวราชพระองค์นี้ ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ชั้นโสดาบัน เมื่อครั้งจุลสุภัททปริพาชก เกิดความสงสัยในความเป็นมา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านท้าวเวสสุวรรณ ได้เสด็จไปร่วมต้อนรับด้วย และยังเป็นประจักษ์พยาน เรื่องพระมหาโมคคลานะ ใช้เท้าจิกพื้นไพชยนต์วิมาน ของท้าวสกะเทวราช จนเกิดการสั่นสะเทือน ไปทั่วทั้งดาวดึงส์เทวโลก อันเป็นการเตือนสติท้าวสกะเทวราชอีกด้วย และก็เชื่อกันตาม ดีกามาลัยเทวสูตร พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สักขทวรรคเล่ม1ภาค2ว่า คทาวุธของท้าวเวสสุวรรณนั้น มียอดเป็นสัตตาวุธ มีอานุภาพสามารถทำลายโลกใบนี้ ให้เป็นจุลได้ในพริบตา จะเห็นได้ว่า ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณนั้น ท่านเป็นเทพที่มีความสำคัญยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ที่พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ ตามวัดวาอารามต่างๆ จะมีรูปปั้นหนึ่งตนบ้าง สองตนบ้าง ยืนถือตะบองค้ำพื้น ส่วนมากจะมีสองตน เฝ้าอยู่หน้าประตูโบสถ์หรือวิหาร ที่เก็บของมีค่า มีพระพุทธรูปและสมบัติโบราณล้ำค่า ของทางวัด หรือที่ที่มีคนผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นโดยง่าย บ้างก็สร้างเอาไว้ในวิหาร หรือศาลาโดยเฉพาะ ซึ่งยักษ์เหล่านั้น ถ้าเป็นตนเดียว ก็จะหมายถึงรูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณ ถ้าเป็นสองตน ก็จะเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ คอยทำหน้าที่ปกปักรักษา ดูแลบริเวณวัด ท้าวเวสสุวรรณ เป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือยักษ์ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลมนุษย์โลก สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ทรงอิทธิฤทธิอานุภาพมาก ประทับณโลกบาลทิศเหนือ มียักษ์เป็นบริวาร คนไทยในสมัยโบราณ นิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อป้องกันมิให้สิ่งใดๆมารังควานเด็ก อันหนึ่ง การสวดพานยักษ์ตามพระไตรปิฎก กล่าวว่า ผู้ที่กราบทูลพระพุทธเจ้าให้สวดนั้นคือ ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง โดยกราบทูลว่า ยักษ์บางเหล่าก็เป็นยักษ์อันธพาลไม่พอใจ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้รักษาศีล บางเหล่า ก็เป็นยักษ์ที่มีคุณธรรม มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พวกยักษ์อันธพาลเหล่านี้ ท้าวเวสสุวรรณ เกรงว่าจะมาก่อกวนผู้นับถือพระพุทธศาสนา ดังนั้น ท้าวเวสสุวรรณจึงกราบทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเรียนการรักษา อันชื่อว่าอาตานาติยสูตร เพื่อการอยู่อย่างสงบร่มเย็น ของอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ด้วยเถิด การรักษาอันชื่อว่า อาตานาติยสูตรนั่นเอง ซึ่งท้าวเวสสุวรรณถวายแก่พระพุทธเจ้า เพื่อให้พุทธบริษัททั้งหลาย เรียนรู้ไว้ จักได้สวดสาธยาย เมื่อพบกับอมนุษย์ที่เป็นลูกน้องของท้าวเวสสุวรรณ คือพวกยักษ์ที่เป็นอันธพาลจะได้ใช้พระสูตรนี้สวดปราบได้ จึงเรียกว่า พานยักษ์ สรุปใจความตอนนี้ว่า ท้าวเวสสุวรรณ ได้นำเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้ถวายคำสัตย์ ที่จะคอยดูแลพระพุทธเจ้า และเหล่าสาวก ไม่ให้ยักษ์หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาลไปรังควาน โดยมอบบทอาตานาติยปริต ให้แก่พระสงฆ์ เพื่อเอาไว้สวดขับไล่สิ่งต่างๆที่จะมารบกวน และเชื่อว่า ถ้าสวดอาตานาติยปริต โดยพระสงฆ์แล้ว จะสามารถขับไล่อาถรรพ์มนต์ดำ ได้ทั้งสิ้น ถ้าตามพระไตรปิฎกนี้ จะเห็นได้ว่า ท้าวเวสสุวรรณมีหน้าที่ควบคุมพวกยักษ์ ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี บางพวกอันธพาลยักษ์ ไปทำสิ่งที่ไม่ดีกับพระพุทธศาสนา ลอดหูลอดตาของท่าน ท่านจึงสอนบทพานยักษ์เพื่อเอาไว้ปราบ โดยอ้างชื่อของเจ้านายยักษ์ คือท้าวเวสสุวรรณ หากได้ยินชื่อหัวหน้าแล้ว ยังอันธพาลไม่เลิก ก็จะได้เห็น ท้าวเวสสุวรรณ เป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ซึ่งมีท้าวมหาราชทั้งสี่ปกครอง คือท้าวทัตตลส ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ และท้าวเวสสุวรรณ ประจำทิศต่างๆทั้งสี่ทิศ โดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณ เป็นใหญ่ปกครองบริวารทางทิศเหนือ มีอาณาเขตใหญ่โตมหาศาล กว้างขวาง และเป็นใหญ่กว่าท้าวมหาราชองค์อื่นๆ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพแห่งขุมทรัพย์ คือมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง รักษาสมบัติของเทวโลก ทั้งเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์ และพวกภูตต่างๆ นอกจากนี้ หน้าที่ของท้าวเวสสุวรรณมีมากมาย เช่นการดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองแก่ผู้นั่งสมาธิ และผู้ปฏิบัติกรรมฐานเป็นต้น คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนากาโมละเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมาลาชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ